ทุกคนมีสิทธิ์ที่เจริญอาการสามสิบสองด้วยกันทั้งนั้น นักเรียนอาการสามสิบสอง ตั้งแต่เกสาโลมานะขาทันตาตะโจไปถึง อันสุดท้ายนั่นแหละมันจะเกวัสดุขังอยู่ในสมองศีรษะ มาศึกษาให้พิจารณาว่า อาการสามสิบสองนี้ตกอยู่ในความไม่เที่ยง ตกอยู่ในความทุกข์ตกอยู่ในความอนัตตา นี่สามหลักใหญ่เนี่ยพิจารณาการสามสิบสองลงสู่ไตรลักษณ์ พอนางเรียนจากพระศึกษาจากพระแล้วก็มาปฏิบัติจากที่บ้าน มันก็มาเดินบ้างนั่งบ้างพิจารณาบ้าง พิจารณาไปพิจารณาไป ลงสู่ความทุกข์ความทุกข์มีอะไรบ้าง ความไม่เที่ยงมีอะไรบ้าง คำว่าอนัตตามีอะไรบ้างนั่นก็ศึกษาพิจารณาตามหลักเหตุผลตามหลักความเป็นจริง ในสังขารร่างกายที่มีอยู่ การจะเดินอยู่อย่างนั้นก็ไม่นานนัก ก็ได้บรรลุธรรมพระอนาคา คือภูมิธรรมพระโสดาสกิทาคาเนี่ย ไม่ไม่ ไม่ได้ไม่ได้รับไม่ผ่านไปเลย บรรลุธรรมครั้งเดียวคือพระอนาคา ข้ามขั้นไปถึงสองขั้น เมื่อว่า บรรลุธรรมถึงขั้นนั้นแล้วเนี่ยแต่นางนั้นก็มีอภิญญาอย่างหนึ่ง สามารถจะรู้วาระจิตใจของคนใดคนหนึ่งหรือทุกใครก็ได้ เมื่อกำหนดจิตไปดูจิตใจคนคนนั้นเป็นยังไงยังไงจะรู้จักทันที แต่เดินก็ตามจะนั่งอยู่ก็ตามยืนอยู่ก็ตามเมื่อกำหนดจิตพับ ว่าคนคนนั้นมีจิตใจนึกคิดอะไรอยู่ หรือต้องการอะไร เขาก็รู้จัก นี่ก็ว่าเป็นพรสวรรค์พิเศษอย่างหนึ่งสำหรับนางมาติกามาตา คือลักษณะ อภิญญาอย่างนี้เป็นอภิญญาโลกี แต่สำหรับปุถุชนก็มีได้เหมือนกัน แต่พระอริยเจ้าก็มีได้ แต่ก็น้อยคนที่จะมีด้วย ญาณอย่างนี้ ทีนี้ก็พอบรรลุธรรมเป็นพระอนาคาแล้ว ก็เลยมาพิจารณาดูว่าพระคุณเจ้าผู้ให้ธรรมะ นั่นท่านเป็นพระอริยเจ้าขั้นระดับไหนขั้นไหน นะกำหนดจิตดู เมื่อกำหนดจิตดูแล้วก็พระอริยเจ้าหกสิบองค์นั้นน่ะเป็นปุถุชนทั้งหมด ยังไม่เป็นพระอริยเจ้าสักองค์ใด นี่ นี่สำหรับพระปุถุชน ให้ธรรมะแก่คนใดคนหนึ่งคนนั้นไปปฏิบัติก็เป็นพระอรหันต์ได้ ไม่ใช่ว่ามันต้องพระอรหันต์เท่านั้นเทศให้คนคนจึงจะบรรลุอรหันต์ได้นะไม่ใช่อย่างนั้น ปุถุชนก็ได้ มันข้อสำคัญว่า ผู้นำไปภาวนาปฏิบัติให้มันจริงจังก็แล้วกัน ก็เหมือนพระที่ว่ามาหกสิบองค์หก สิบองค์กับปุถุชนนั่นแหละ ทีนี้ก็พิจารณาว่าทำไมพระหกสิบรูปนั้นจึงไม่สามารถบรรลุธรรม มีเรื่องอะไรเป็นสิ่งที่ว่าขัดข้องเป็นบริโภคในใจของพระหกสิบรูปนั้น นางก็มาพิจารณาเห็นว่าสปายะ อย่างหนึ่งที่บกพร่อง นั่นคืออะไรคืออาหารณะสปายะ นางก็จะว่าถ้าได้ถ้าพระหกสิบรูปนั้นได้รับอาหารเป็นสปายะแล้วเนี่ยก็สามารถจะบรรลุธรรมได้ นางก็เลยจัดแจงแต่งของ อาหารใหม่ ว่าพระองค์นั้น มีต้องใช้อาหารอย่างนั้นคือธาตุขันธ์พระองค์นั้นอย่างนี้ก็ต้องอาหารอย่างนี้ เขาจัดแจงอาหารให้ถูกกับธาตุขันธ์ของพระ คือรู้จักว่าพระองค์ไหนต้องการอาหารอย่างไร และธาตุขันธ์ต้องการอาหารอย่างไร แล้วก็พยายามห่อของ ใส่บาตรพระเนี่ยให้มันครบ กับความต้องการของธาตุขันธ์ของพระนั้น ทุกวันไป คือทางนั้นไม่ต้องถาม องค์นี้มาแล้วก็หยิบอาหารชิ้นนี้ใส่ องค์นั้นมาก็หยิบไม่เหมือนกันอาหาร ไม่เหมือนกัน เมื่อพระไปฉันอาหารที่ถูกธาตุถูกขันธ์แล้วอย่างนี้ ก็ไม่นานนัก ในจวนนี้ออกพรรษา พระหกสิบรูปก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ทั้งหมด นั่น แทนที่จะบรรยู จะบรรข้ามขั้นไปทั้งสามขั้น พระโสดาสกิทาคาอนาคาไม่เนี่ยข้ามขั้นเป็นพระอรหันต์ครั้งเดียว นี่ปุถุชน ไม่ได้ข้ามขั้นตามที่เราเลียนแบบกัน ส่วนมากคนเข้าใจว่ามันต้องบรรลุธรรมพระโสดาก่อน ตอนไปก็ไปบรรลุธรรมเป็นสกิทาคาตอนไปก็เป็นพระอนาคาต่อไปยังพระอรหันต์ ไม่ทั่วไปอย่างนั้น